ครับสวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์โลหะสาร กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอำนาจเจริญ อ่าวันนี้จะพาท่านไปเยี่ยมชม โครงการแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอเสนางคนิคม โดย มีบ่อบาดาลพลังแสงอาทิตย์ จะพาไปดูสามบ่อนะครับ บ่อที่หนึ่งของคุณปฐมจิตรักษ์ที่หมู่ที่สามตำบลไร่ที่สุข บ่อที่สองคุณอุดรแขสว่างหมู่ที่หกตำบลหนองทำศรี และหมู่ที่สาม ของคุณสมภูเกียรติกุลอยู่หมู่ที่ห้าตำบลหนองทำศรี
ให้หมากทั้งปีอยู่นี่สิเฮ็ดพืชผสมผสานครับอาจารย์ครับผมเน้นในความหลากหลายเนาะเพราะว่ามันจังบ่ตลาดจังบ่ล้นแล้วก็ เอ่อตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ชุมชนเฮาเนาะ
ครับ
ชุมชนเฮากินหยังเฮาก็ต้องผลิตในสิ่งที่เพิ่นต้องการแม่นบ่ครับพ่อแม่นมันจังได้ขายเนาะเฮ็ดหยังขึ้นมาก็จังได้ขายนะครับ อ่านอกจากพืชผักแล้วก็ยังมีไม้ดอกไม้ประดับครับนะครับแล้วก็มีหลากหลายชนิดเป็นไม้กระถางหรือว่าเป็นไม้ถุงก็ได้ครับเป็นพันธุ์อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาจำหน่ายเรื่องกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นะครับที่อยู่ในสวนเฮานะครับ
น้ำของเรา
เออครับผม
ได้น้ำในตลอดปี
ใส่น้ำได้ตลอดปีนี่คือครบ
น้ำแสงอาทิตย์
ครบกว่าปีแล้วเนาะครับที่เฮาได้น้ำมานะครับก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆทั้งจังหวัดนะครับทั้ง
ครับ ทุกคนนะผมว่า
ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่มอบโครงการดีๆให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ อันนี้คือเลี้ยงปลาครับอันนี้คือน้ำน้ำมาจากพลังงานนะครับที่โครงการที่อาจารย์ที่มาเบิ่งนะครับอันนี้คือเปิดจากท่อลงมานะครับ
อืม
ครับผม เปิดแบบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้ปลาเข้าน้ำครับนะครับ
ไม่ไฟยังไม่นิ่ง
มีปลานิ่นแล้วก็ปลากินพืชแล้วก็ร่วมได้หลายอย่างครับอาจารย์นะครับแล้วก็อยู่ในกระชังจะเป็นพวกปลาดุกครับเพราะว่าปลาดุกมันดื้อเนาะนะครับต้องอยู่ในกระชัง
มันก็กินปลากินตาดำกินปลา
อ่าครับแล้วก็มันดื้อมันผลมากบ่ได้ครับลักหนีครับก็เลยต้องเอาใส่กระชังแล้วก็เวลาเฮาเฮาเก็บผลผลิตมันก็เก็บง่ายกว่ากันแต่ว่าผักปลาพวกนี้ครับสามารถเอาลงบ่อได้ครับ สุปีเขาอะไรเป็นหนังสือด้วยครับเขาพ่อน้ำปีไก่นี่แห้งคักก็นะครับปีนี้ก็ได้ดำทั้งปีมันคือบ่อเทียมเฮ็ดขึ้นมาครับ
การมา
ครับผม อันนี้เขาก็ปลูกผักบุ้งปลูกข้าวแล้วก็แหนแดงครับอาจารย์นะครับ พวกความซ้ำนี่ก็ก็ทำงานนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงครับแล้วก็ปล่อยลงเติมบ่อไว้ครับ
ใส่ไฟฟ้าเลยสบาย
ว่าได้ใช่ครับก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆขอบคุณขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทุกท่านนะครับ
อำเภอเขาก็มีสิบสามบ่อ
ครับผมดีใจครับพี่น้องเขาเนาะครับอาจารย์นะครับแบบนี้มีมีสองบ่อครับมีที่นี่แล้วก็เป็นของกลุ่มของอาจารย์บุญหลายกัลยาซึ่งอยู่
ครับ เดี๋ยวต้องบอก
ในภายในตำบลเดียวกันนะครับ ประกวดรางวัลข้าวหอมมะลิคุณภาพดีเด่นได้ที่หนึ่งของจังหวัดแล้วก็เคยได้รางวัลระดับประเทศสามปีซ้อนนะครับ
อืม
ในเวทีระดับประเทศนะครับอาจารย์นะครับก็ต้องขอบคุณ
ข้าวก็ไปจากที่นาเราใช่ไหม
ข้าวก็ต้องมาจากที่นาเราแล้วก็ทำจริงๆแล้วก็เป็นข้าวที่ผลิตด้วย
ข้าวอินทรีย์
ระบบข้าวอินทรีย์นะครับ
อ่านี่ดีไม่มีตัวอย่างที่ดีนะครับครับ
นะครับผม ครับผม นอกจากมะนาวอยู่ข้างบนแล้วเนาะด้านล่างก็จะเป็นข่าแปลงข่าทั้งหมดเลยครับอันนี้คือเราผมทำเป็นแปลงข่า ข่าอ่อนครับ ครับผมนอกจากข่าใช่ครับพ่อนอกจากข่าแล้วเราก็ยังมีไม้ดอกไม้ประดับหลายๆชนิดนะครับทั้งเป็นกระถางหรือว่าไม้ตัดดอกก็มีนะครับ อันนี้คือศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครับผม
ดีเนาะ มีน้ำมีในสะดวก
เบิ่งเป็นหน้าของพ่อ
ดีดีค่ะดีค่ะ
สบาย
ร้อยร้อยจักบ่ของคุณพ่อ
ปลาเข็งบ่
อื้อฮือ
ปลาหยังโอ้ โอ้ของแท้ละบาดนี้
พู้นน่ะ
ปลาดุก
ขอปล่อยอย่าฝ่าหลายๆปล่อยให้ อย่างแต่อันนิ่นตัวนั้น
ปลา
นี่นิ่นกระเทียม
ปลาซีพี่กับปลานิ่นค่ะปลาดุกค่ะ
ของไอ้สิงมันใหญ่เลยเด้นี่ของของผู้นี้บ่ทันใหญ่ปานนี้เด้
มันบ่มีเกิดมาลงทางนี้
นี่
มันมี
แล่นยาวๆ
ของหนูบ่ทันใหญ่ปานนี้เด้
มันบ่กล้าแห้งติ
มันลงทีหลัง
นี่ นี่นะมาก่อน
มามันต้องมาผมมันได้ยินว่าเฮาสิมาเสียป่ามันแล่นมาละเป็ด
อ๋อบ่ออกบ่มี
แม่นค่ะ
อืม
ก็คือ
ไปแต่ไกล โอ้
เนี่ยก็นั่นลูกตองไงมัน
ลูกผู้ใหญ่หนูอันนี้
เริ่มแล้วคน
เขาเป็นมันลงได้หลาย
มันกินเบิดล่ะ
กินเบิด
เทิงเป็ดค่ะ
ครับ
นี่เอาแหนมากักใส่นี่น้ำนี่
เป็ดบ่อยู่แล้วเป็ดไว้ปานหยัง
ยามแล้งเราก็ปล่อยน้ำลงสระอยู่บ่คะ
ปล่อยตลอดค่ะพอเราอยู่หนูนั่นไปเฮ็ดงาน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
บ่เลี้ยงหาลูกนะ ลูกเขาไปเฮ็ดงาน
อืม
มันก็เบิ่ง
ค่ะ
เอ้ย
เป็ดไก่ก็มี
อืมสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ
ติดเบิดล่ะค่ะไม้ยาง
อืม ติดหมดเลย
ค่ะนี่ก็เป็นต้นม่วงต้นม่วงแก้วอันนี้เขียวเสวยอันนี้กับบักม่วง
มันหลายพันธุ์
ม่วง
บักม่วงแรดค่ะ
นี่แหนม่วงไม่ปลูกหญ้าปลูกเป็นหญ้า
อ้อ
บักม่วงแรดทอง
โอ้โฮ มีแต่ยี่ห้อตัวนี้มะม่วง
ค่ะ
อืม ดี ๆ
อันนี้ต้นมะเงาะนี่ค่ะต้นมะเงาะลิ้นจี่ต้นแดง แม่แดงไม่ยืนต้น อันนี้ต้นมะเขียบนะคะป้องกัน มีกล้วยมี
ตัว ผมประชุมกับทำงานพยาบาลทำงาน
ไม้ยางนาไม้ประดู่
ทำการจังหวัดไปหน่อยหน่อยประชุมนำ
ค่ะ
เสนอให้
ครับคุณพ่อผมนายสมภูเกียรติคุณ หมู่ห้าตำบลหนองสามสีครับ ผมดีใจมากที่ได้
โครงการ
โครงการโซลาร์เซลล์ ครับแล้วก็ ใช้น้ำตอนนี้ สิบคนแต่ตอนนี้ใช้อยู่เจ็ดคน ครับมีประโยชน์มากครับทั้งวันผมกับ ดำนาปลูกกล้วยแล้วก็ต้นไม้หลายอย่างครับ แต่ทางนี้มีกอไผ่ แล้วก็หญ้าไว้ให้วัว ผมมีวัวตอนนี้อยู่เจ็ดตัว เพิ่งขายไปสองสามวันตะกี้นี่ตัวหนึ่ง
อยากไอ้นั่น
ครับผมขอขอบคุณ คณะโครงการนี้ทุกท่านครับคุณพ่อครับคุณครับ ผมเรื่องเทียกับเปิดแล้วเรื่องสาเลยพวกนี้ผมไปลงทุน ต้นหญ้าของต้นไม้ก็ต้อง ที่ก็มีห่วง
หันนุกก็เลยเปิดหน้าแม่เบิ่งเลยแต่ว่าน้ำ
ได้ประโยชน์
โอ้ ตอนนี้อยู่
คือน้ำเขาเปิดไฟเปิดแห้งอยู่ก็เขาเปิดเนาะ
บ้าน โครงการหมู่เขานี่นะ
โอ้
ที่ตามงาน
เปิดเปิด เปิดแห้งมันก็ออกแห้ง
โอ้
ครับ บางทีก็ลงน้องสาไปกับปล่อยลงบางทีอาบไปทั้งสี่ ลงส่วน
ผมนั้นสำคัญแล้วมันพาไปเด็ก มันติดตามผลงาน พอบาดาลมัน คือทำงานจังหวัดเขา ทั้งหมดแต่ละจักโคเรือนครับ
ครับครับติ๋มก็มาอยู่กับผมอยู่ตามมาลูกตอนนี้
ทั้งหมด ใช้ได้โครงการนี้ประมาณสิบครัวเรือนค่ะแต่ว่าตอนนี้ใช้อยู่นำกันนี่เจ็ดครัวเรือน
ครับครับ
เออ
ต่อจาก หน้านี่แหละค่ะไปออกแต่ละกันหน้าหน้าแต่ละพื้นที่
เออ
ใกล้เคียง
เขาถามว่าโครงการนี้ดีบ่เป็นอะไร
ดีค่ะ
ประโยชน์ต่อพี่น้องบ่
ดีแล้วก็ประโยชน์นี่แฮ่งดีค่ะแฮ่งยามแล้งนี่แฮ่งบ่มีน้ำใช้เดี๋ยวนี้ดีหลายค่ะ
เออที่พี่น้องไอ้เคียงอย่างใส่น้ำบ่อย่างไรบ่บ่อันนี้บ่เห็นไหม
ค่ะอยากเพิ่นก็อยาก อั่น ใช้นำค่ะ แต่ว่าก็เพิ่นก็ต่อไปใช้นำอยู่
เออ
โอ้ยหมู่บ้านเพิ่นอยากได้น้ำบ่
ค่ะ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาก็ถือว่าดีเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงปลา
แต่เป็นไรนาส่วนผสมก็ดี
กินปลาดุกปลานี่
ตาม
ค่ะ
ส่วนส่วนมากส่วนไหนนี่
โครงการพระราชดำริมันนะ
ค่ะ
ส่วนไรสาอะไร
เศรษฐกิจพอเพียงก็ดีนะครับ อันนี้ยังติดฝากไปหาทางจังหวัดทาง
ก็ มันก็ ไปมีร่องรอบเยอะนะ
คนอยู่ โอ้คนละมือกัน
ค่ะก็ อั่น ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ทางจังหวัดที่ได้มอบโครงการนี้ให้กับ เอ่อ กับชาวบ้านค่ะ เพราะว่านาข้างเคียงเพิ่นก็ได้ใช้นำค่ะ ประโยชน์ก็หลายค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมโครงการดีๆด้วยกันทั้งสามบ่อ ครับขอบคุณครับ